วางโฟมด้านหลังครับวางโฟมวางโฟมปลายเท้าเหยียดตรง ปลายเท้าเหยียดตรง ready go 5 6 7 8นั่งเลยนั่งเลย9 2 3ครั้งแรก4 5 6 7 4 4 5 6 7 8 9 10 11
ไปพร้อมกันนะเตรียม
Formation ready go
go ไปเลย go go go
มองตรงโมเดลมองตรง
มองตรงกันนั่งหน้ามองตรง
ตามมาเลยตามมาเลยโมเดลเตะขาด้วยโมเดล อะไรทาวิน แรงอีกแรงอีก ไม่ใช่โมเดล ready go
Go ลึกลึกลึกหน้ามองตรงหน้ามองตรงโค้งหน้ามองตรงเตะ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 ได้ออกแรงด้วยออกแรงด้วย กันดั้มออกแรง
ดีมากทาวิน
เตะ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 
ดีมากพี่แกง เดินหน่อยเดียวเดินหน่อยเดียว ลงมาเลย1 2ลงมาเลยบุ๋มโอเคพร้อมนะ Ready go เอาใต้น้ำเลยลงมาเลย
ไปทำแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วใช่ ไหม
Ready go เสร็จแล้ว
ใช่บ้าง
บุ๋ม ไร้ฟองไร้ฟอง
เอาแบบไว้ฟอง นะ
Ready go เอ็กไทยมาเลย เล่นได้เลยครับมาลงมา เตะขาด้วยนะใต้น้ำนะโอเคไม่กันดั้ม go บุ๋ม
เขาหันแล้วด้วยบอก
เยี่ยมลงมาเลย
ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
<coughs> เตรียมตัวลงใต้น้ำนะ ready go เยี่ยมมากโมเดล ready ใต้น้ำดีมากพี่แค่ลงมาเลย นั่งลง ลงมาเลยครับลงมาเลยหาเขาบ้างก่อน ว่าจะผลักลงไปใต้น้ำแล้วเตะขาค่อยๆขึ้นมาหาบันไดโอเคไหมครับ ready go
แล้วทีตอนให้ไหว้นะ
โอเค
สั่งเล็กได้เหรอ
เล่นสเล็กได้คร
ได้ครับ
ับ เวลาเพียม
Ready ปลาเข็มนะลูก
มาแขนมือยกมือขึ้นโอเค
Go จุ๊ง
go โอเค เก่งมากยิ้มหวานหนึ่งทียิ้มหวานหนึ่งที
Go
โอ้สวัสดีครับ
เหมือนที่ฝึกอยู่ตรงนู้นโอเคไหมครับเตะขาให้แรงไปหาคุณม่อน Ready
Ready go
go
เยี่ยมมากดี go
โอ้แล้วแล้ว
go อ้าวผมบอกให้ว่ายฟรีตายไม่ใช่เหรอครับเมื่อกี้ท่าฟรีแล้วนะเปลี่ยนเป็นท่าฟรีแล้วนะ เวลา ready go
Ready go
ขอประกาศหนึ่งที่ โอเค
โอเค เดี๋ยวครูจัดการ
กลับตัว ready go
ให้ มาเลยเต้เต้เต้
มาพร้อม ready go โดดมาเลยก็ได้โดดมาเลย
Ready go จุ้งกระโดดเลย
อ้าปาก โอเคเวลาขึ้นเป่าอากาศหมดขึ้นเป่าอากาศ อมอากาศแบบนี้โอเคไหมครับกลับตัวปิ้ว
ตัว go เตะขา
เยี่ยมมากมือเตะขาด้วยนะพี่ ทะเล ready go กลับตัว มือเตะขาฝั่งเองนะ ready go go เยี่ยมมาก เอาฟังเอง Go ไปประกาศเองเตะขา ready เข้าฝั่งเอง go Ready go Ready go ฝั่งเยอะมาก Ready go Ready go ยอด Ready go Ready go กอดเขาให้เร็วโมเดล Ready go เอาให้กอดเขาไม่ใช่เหรอครับ ดูพี่ว่า Ready กอดเขานะกระโดดให้ไกล Ready go อาการเล่าท้ายโดดท่าอะไรก็ได้ท่าท้ายโดดแล้วว่าก็ฝั่งเองนะ Ready go ไปสองขึ้นมาเลย Ready go เบอร์3แสนตา Ready Ready โอเค Ready go Ready go Ready go โมเดล Ready go โอเคโอเคโอเคเอาไปเข้าฝั่งเอง Ready go ขึ้นมาเลยครับพี่แกง กระโดดให้ไกลมือเตะขาไปหาครูต่ายนะพร้อม Ready go
เอ้ยไม่เข้าเลย
แล้วก่อน
ไปดื่มน้ำดื่มเสร็จมานั่งตรงนี้
อยากไป
เชิญค่ะ
ยิ้มหนึ่งที่
เอาแว่นตาหายอันหนึ่งนั่นน่ะ
ยิ้มหวานหนึ่งที่